ครับสวัสดีครับวันนี้ eFootball ครับอัปเดตวันพฤหัสครับมาดูว่าจะ มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ สำหรับวันพฤหัสของสัปดาห์นี้ครับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ ครับ ปึ๊บนะครับ แจกนะครับไอเทมนะครับ แล้วก็ เนมานะครับมาดูนะครับ นี่นะครับเนมา เนมา New Journey นะครับ ก็คือก็จะได้ แปดหมื่น นะครับ แคมเปญนะครับ Objective นะครับแล้วก็พลัง อี เอ็กซ์ พี อีก สองหมื่น นะครับ นะครับได้ นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า จะมีตัวไหนบ้างนะครับ กดรับก่อนเลยอันดับแรกครับนะ ที่นี่เนี่ยได้เนมานะครับได้น่าจะได้ทุกคนนะครับเนมา ได้ไม่ได้ก็มาดูก่อนนะครับอยู่ในแผนไหมนะครับ โอเคนะครับก็มาดูตัวนี้มีไหม ถ้ายังไม่เห็นก็ต้องไปกดดูก่อนนะครับว่า มันขึ้นหรือยังนะครับ อ่านี่นี่นี่มาแล้วเนี่ยนะครับเนมาเจียนะครับ บราซิลนะครับเป็นตัวทีมชาตินะครับบราซิล เล่นได้ตั้งแต่นี้เลยครับ ตั้งแต่กลางไป ยันหน้าเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเนมานะครับ ได้เนมา กันทุกคนนะครับ โอเค นะครับมาดูนะครับ Contract นะครับว่า จะมีอะไรมาใน Special Player List นะครับ นี่ครับ Partner ครับนะครับ ได้ฟรีมาอีกแล้วครับ หนึ่งอัน เดี๋ยวมารอลุ้นว่าจะได้ตัวไหนนะครับแล้วก็เพิ่มตัวนี้มานะครับ อ่า เบอร์ Y นะครับ September นะครับ ก็จะมีพวก อันนี้เป็นนักเตะที่อัพค่าไม่ได้นะครับนักเตะอัพค่าไม่ได้ตันเลยครับเป็นตัวตันมาเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็มา เอา ตัว E สีทองแรกเอานะครับผม แล้วก็ มีตัวนี้ครับ เบอร์ Y ก็เซฟนะครับ September เหมือนกันครับ เป็นตัวทีมชาติครับ ถ้าอยากได้ก็ E สีทองมาแลกเหมือนกันครับ ก็จะมีมาทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด ตัวครับ มี สิบเอ็ด ตัวนะครับ แต่เดมเบเล่นะครับ เดมเบเล่ บูริโน่ นะครับ เบรนท์นะครับ อาเก้ ครับ เจโก้ดาลอตนะครับ แล้วก็ใครเนี่ย พิกฟอร์ดนะครับ แล้วก็หลายๆตัวนะครับ ก็มาเลือกเอานะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีตัวนี้ครับที่ได้ฟรีอีกหนึ่งตัวก็คือ ไทเกส นะครับ เป็นทีมนี้นะครับ แล้วก็มีลีกสเปนครับ นี่ครับ ลีกสเปนตัวนี้ครับ ลีกสเปนนะครับ ตัวมาใหม่นะครับ อยากได้ตัวนี้ก็เอาตัว E สีทองมาแลกเหมือนกันครับผม แล้วก็ตำนานอันนี้เป็นอันเดิมนะครับผม โอเคนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้วันพฤหัสนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้.